พี่มีงบ 90,000 gem กับการตามหา unit ตระกูลไพโลที่เข้ามาทั้งหมด 4 ตัว และตัวละครที่พี่ต้องการที่สุดก็เป็นตัวละครระดับ godly นั่นก็คือเจ้าไททันไพโลสปีกเกอร์แมนบอกเลยว่าเป็น unit ที่โคตรเท่ครับ และการตามหา buff ใหม่ที่มีโอกาสการออกที่โคตรยากครับ และฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์ขอให้โชคดีแบบพี่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ น้องชาย สาธุ และในที่สุดครับ ตัวเกมก็ได้ทำการอัปเดตสักที หลังจากที่แอดมินบิดมาหลายวันครับ โอ้โห นี่เลยกับกล่องไฟ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน พี่ขอเปลี่ยนออร่าไฟก่อนให้มันเข้ากับธีมสักหน่อย นี่เลยออร่าไฟครับกับกล่องไฟใหม่ ต้องใช้ gem ในหุ้ยสุ่มถูกเลยนะทุกคน จากเมื่อก่อนคือประมาณ 4,000 กว่าเลยนะ ดูดิเห็นไหมอันนี้สุ่มถูกลงด้วยครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ รออะไรละสุ่มกันเลยครับ ตัวระดับ godly ต้องมาแล้วแหละ epic มาแล้ว1 legendary มาอีก1โอ้โหมาเต็มเลยครับ ไม่เอาได้ไหมพวกนี้ขอพอแล้วชุดนี้ ขอไปพวกเอ้ย mythic มาหรือเปล่า ไม่มีเลยครับสักตัว mythic งบของพี่ก็มีอยู่ 90,000 นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะสุ่มแบบสุ่มไม่หมดละกัน เอาแบบว่านิดๆหน่อยๆพอครับ ให้ได้ godly ประมาณสักตัว 2 ตัว ไปสุ่มมาต่อครับ กด skip เลยละกัน เฮ้ยแต่ว่าการกด skip อะจริงๆคือมันไม่ค่อยดีนะเว้ยทุกคน เอ้ย mythic มาหนึ่งครับ สวย เฮ้ยพี่เป็นคนที่2ครับที่ได้ mythic เรามาสุ่มมาตรงนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าตรงนี้ rate มันจะสูงกว่าครับ ขอแล้วว่า godly มาหนึ่งตัว โอ้โหเว้ยไม่ออกเลยว่ะทุกคน ขอขายก่อนครับ พวกนี้เราไม่ต้องการแล้ว โอ้โห เปิดทีละ3นี่คือแบบไม่ค่อยได้ว่ะทุกคน ขออนุญาตเปิดทีละ9เลยนะ จะได้ไหมวันนี้ทุกคน เอาดีๆ godly โอเค mythic มาตัวที่2ครับ ยังครับ godly ยังไม่ออกโหทุกคน gem แบบหายแบบโคตรไว หายไวจัดเลย <laughs> ขอและ godly 1ตัว เข็มปีนะครับทุกคน เฮ้ย หรือว่าเซิร์ฟวีคือมันไม่ work วะทุกคน พี่ว่าขอย้ายไปเซิร์ฟธรรมดาดีกว่าครับ อ้าวเฮ้ยทุกคนอะไรวะ อ้าวอยู่ๆตู้หายครับ อ้าวไม่มีครับ เอ้ยแล้วกูเปิดได้ไงวะทุกคนเมื่อกี้นี้ อ้าว unit หาย เฮ้ยทุกคนเกมเป็นอะไรวะ เดี๋ยวก่อน ชิบหายแล้วครับ <laughs> เฮ้ยอยู่ๆ unit พี่หายเฉยเลยครับทำไม unit กูมีแค่นี้วะ ไม่ใช่และแอดมิน กูอัดคลิปไปเป็นหลักฐานนะ เดี๋ยวก่อน อะไรครับนี่ ตอนนี้เหมือนเซิร์ฟมันยังไม่ค่อยเสถียรครับทุกคน มันอัปเดตแค่เซิร์ฟฟรี ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร และพี่ก็ได้ลองเอาตัวละครระดับ mythic มาลองเล่นดูครับ มันโหดด้วยทุกคน มันเป็นการโจมตีแบบ splash ครับ แล้วก็ติดไฟด้วย คือตัวละครเซตนี้บอกเลยว่าโหดทุกตัวครับ แต่ว่า godly คือเรายังไม่รู้นะทุกคน เพราะว่ายังไม่ได้ แต่พวกระดับ epic legendary นี่คือตึงหมดทุกตัวเลยครับ อันนี้คือยังไม่มี buff นะ เพราะว่าพี่ยังไม่ได้สุ่ม buff เลย แล้วก็มี buff ใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคน อันนี้แค่ระดับลูกกระจอกนะยังโหดขนาดนี้ ถ้า godly แล้วมันจะโหดขนาดไหน รอติดตามชมเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟจะเสถียรแล้วนะ ทำการอัปเดตทั้งเซิร์ฟปกติแล้วก็เซิร์ฟวีแล้ว เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 60,000 หมดไปแล้ว 30,000 ครับ godly ยังไม่ออก <laughs> เฮ้ย ยังไม่ออกเลยน้องชาย เฮ้ย ไปครึ่งทางแล้วครับตอนนี้เหลืออยู่ 40,000 โอ้โห mythic godly แม่งเอ้ยเอ้ยเอาดีๆเดี๋ยว ขอขยับที่ก่อนครับทุกคนรู้สึกว่าที่จะไม่ค่อยดี <laughs> ใจไม่ค่อยดีนะครับทุกคนจาก 90,000 เหลืออยู่ 40,000 แล้วตอนนี้ ID พี่ bug หรือเปล่าวะทุกคน อะไรวะ พี่หมดไปแล้ว 70,000 ครับ godly ยังไม่ออก 1% เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยสองตัวมันต้องอย่างนี้สิวะเออดวงแบบมันมาทีเดียวเลยครับพอเลย <laughs> ได้ทีเดียวสองตัว เฮ้ยค่อยยังชั่วนึกว่าจะไม่ได้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวขอต่อไหม ต่อไหมทุกคนไปกันต่อเลยครับรออะไรล่ะ แต่ว่าเราต้องเก็บ gem ไว้ด้วยนะทุกคนเอาไว้ทำการสุ่ม buff ครับ พอแล้วนะอันนี้คือโลตุสเอ้ยไปแล้ว godly หนึ่งตัวสวยมันต้องอย่างนี้สิวะ บอกแล้วว่าพี่มีสิทธิ์โอ้ย ใจหายเลยครับทุกคนนึกว่า 90,000 gem จะไม่ออกครับ ได้มา3ตัวโอเคครับดีเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการ trade ครับแต่ว่าตัว mythic อะ mythic พี่ได้มาแค่2ตัวเองนะได้มาน้อยมากครับ mythic เดี๋ยวเราจะลองเอาไปทำการ trade กันก่อนนะทุกคนหรือว่าจะลองเอาไปเล่นก่อนดีวะพี่ขอเอาไปเล่นก่อนดีกว่าครับแต่อันดับแรกพี่ขอสุ่ม buff ก่อนแต่ว่าการที่เราจะได้ buff sniper นี่บอกเลยว่ายากครับยากมากๆเลยขอแค่ buff ทองพอนะทุกคนดู sniper ดิ 0.15 ครับไอ้ buff พวกนี้คือเราไม่เอานะทุกคน buff กีกี้อันนี้คือ buff อะไรอะ buff ใหม่เหรอเฮ้ยมันมี buff ใหม่เยอะนะทุกคนแต่ว่าพี่ขอเช็คก่อนนะครับ buff นี้ทำอะไรได้อะเป็น damage ไฟนะทุกคน 20% อันนี้คือ buff อะไรวะทุกคน buff ม่วงเราเก็บไว้ก่อนละกันครับทุกคนตอนนี้คือ buff ม่วงก็ค่อนข้างจะสำคัญนะ <laughs> ค่อนข้างจะสำคัญเลยไปกันต่อครับเอาได้อีกแล้วซ้ำโอ้โหเปลี่ยนตัวครับขอ buff ทองตอนนี้คือ sniper แม่งหายากครับทุกคนขอ buff ทองได้ไหม assassin มา เฮ้ยโอ้โห Payday ไม่เอาน้องชายเฮ้ยจริงๆ buff ทองจริงเราควรเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวนะอันนี้คือ buff อะไรวะทุกคน buff ใหม่ เดี๋ยวขอดูก่อนครับทำอะไรได้ buff นี้มันได้ค่าประสบการณ์คูณ2หมายถึงเลเวลคูณ2เหรอ เอาไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามันมี skill อยู่ตัวนี้เก็บไว้ฟาร์ม skill ก่อนครับขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตัวอื่นครับตัวนี้มา โอ้โห Payday เก็บไว้ก่อนครับ buff ทองตอนนี้คือหาค่อนข้างจะยากครับสีทอง <laughs> sniper sniper ถ้าได้ sniper มาบอกเลยว่าตอนนี้คือของ rare นะ rare มากๆเลยครับ Payday เหรอไม่เอาครับ โอ้โห Payday อีกแล้วไม่เอา คีตอนนี้ buff คีดีไหมว่าทุกคนแต่เขาบอกว่ามัน buff เพิ่มเข้ามาโหโอกาสออกคี 70% ครับ damage คูณ 2 ทุกคนลองคิดถ้าแบบเป็น unit ที่ตีไวๆอ่ะใช้ buff คีนี่ดีมากๆเลยนะแต่ว่าตัวนี้คือมันตัวนี้ก็น่าสนใจนะทุกคนตี 0.2 อาจจะตีไวแต่ว่าระยะของมันสั้นไปยังไงก็ assassin assassin ดีกว่าครับ sniper ตอนนี้คือแทบไม่ต้องหวังเลย Payday ไม่เอา โอ้โหทุกคนทำไมมันได้แต่ Payday วะโอกาสโอ้โหทำไมมึงไม่เอาไอ้นี่มาให้พี่วะเนี่ย assassin ขอ assassin ได้ไหม <laughs> โอ้โห Payday แม่งออกบ่อยเหลือเกินตอนนี้ gem คือโอ้โหฟาร์มมาตั้งนานครับพี่ต้องไปฟาร์มใหม่ยาวๆเลย โอเค assassin ถือว่าตอนนี้ assassin ค่อนข้างจะดีนะ <laughs> เพราะว่ามันดีสุดใน3 buff ทองแล้วครับ assassin ตอนนี้ และพี่ก็นำ gem ที่เหลือมาทำการสุ่ม buff ให้กับตัวละครระดับ mythic ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีครับ และพี่ก็ชอบด้วยครับ พี่ก็พยายามหา buff ที่ดีที่สุดให้กับมันนะครับ แต่ทำยังไงได้ล่ะ gem ของเราเหลือแค่นี้ ได้เป็น buff คีมาก็เอามาก่อนครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้ลองเอาไปเล่นดูครับ มาดูความตึงของมันว่ามันจะตึงขนาดไหน แต่ร้านตึงๆที่จะเติม Robux กับ game pass นั้น Crystal Shop นะครับน้องชาย สามารถทักไปได้เลย และในที่สุดพี่ก็มีสิทธิ์ครับ กับเจ้าไททันไพโลตัวละครระดับ godly ใหม่ แต่ buff ที่พี่ใช้ตอนนี้มันเป็น buff assassin ครับ วงมันอาจจะตอกต่อยหน่อยนะทุกคน <laughs> วงแม่งโคตรน้อยเลย คือพี่คิดถึง buff sniper เหลือเกิน แต่ตอนนี้ buff sniper ของเรามันกลายเป็น buff ลุงแล้วครับ เทียบเท่ากับระดับ master เลยครับ โอ้โห หาแม่งโคตรยากครับตอนนี้ ใช้ buff กำๆอย่างนี้ไปก่อนครับ แต่ assassin ก็ไม่ขี้เหร่ครับ โอเค ขออนุญาตอัพแบบรัวๆเลยนะทุกคน ไม่ต้องรีวิวอะไรมากครับโหถือว่าวงนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะทุกคน นี่จะดูการโจมตีของมันครับ การโจมตีของมันก็เป็นการโจมตีแบบ AOE ครับ DPS ของมันก็อยู่ที่ 34,000 เลยนะ อันนี้เป็น buff assassin นะทุกคน คือ DPS มันจะแรงครับ และบอกเลยว่าตู้เนี้ย unit 4 ตัวคือดีหมดเลยครับ Epic Legendary Mythic แล้วก็ Godly Godly นี่คือยังไม่รู้ครับว่าดีจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าพี่ขอขายตัว slow ก่อนดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าเราจะดูความสามารถของมันอย่างแท้จริง ถือว่าใช้ได้นะทุกคนกับตัวละครนี้แบบ burn เลือดแบบลดหายแบบรัวๆเลยครับ เฮ้ยโหดนะ ตัวต่อไปครับทุกคนเป็นตัวละครระดับ mythic ครับ ตัว mythic นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ buff ที่พี่ใช้ตอนนี้คือเป็น buff คินะ ซึ่ง buff คินี่คือโอกาสการออกคิของมัน 70% เลยนะทุกคน ถือว่าเยอะมากๆครับ แล้วมันก็จะโจมตี 2 เท่า Godly เป็น unit ที่ดีครับ ดีแบบดีมากๆเลยครับ แต่ว่าต้องเป็น buff sniper นะ นี่แค่ buff assassin ก็ถือว่าตึงแล้ว โอ้แต่วางได้แค่ 2 ตัวครับทุกคน วางได้ 2 ตัวว่ะ นึกว่าวางได้ 4 ตัว ถ้าวางได้ 2 ตัวก็พี่รู้สึกว่าไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ กับตัวละครนี้ แต่ว่า skill ของมันนั้นต้องใช้ 15 เลเวลครับทุกคน คือเอาง่ายๆนะ ขี้เกียจเก็บเวลครับ